สวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ วันนี้พามาชมรถไถฟอร์ดหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับมีเข้าใหม่มาหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นฟอร์ดห้าพัน ที สอง นะครับ ที สอง กองใหญ่ สภาพ เดิมพร้อมใช้นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยฮะ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถก่อนนะครับ จะอธิบายรายละเอียดไปด้วยนะครับคันนี้เป็น เจ็ดเจ็ด ที สอง กองใหญ่นะฮะ อุปกรณ์เป็นผานสาม พี ที ใช้มอเตอร์ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ นี่นะครับเอาไปโรงงานได้เลยครับคันนี้ไฮดรอลิกดีครับ เครื่องดี เกียร์ดีเฟืองท้ายดีครับผมพาชมรอบรถแล้วกันนะ เดี๋ยวจะพามาเจาะรายละเอียด นี่นะเราเก็บสีล้อไปให้ใหม่ทั้งสี่ล้อ แล้วก็เก็บสีบางส่วนที่ มันลอกนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามนะฮะ นี่ ได้ท่อดังเท่ๆได้หนึ่งใบนะ ครับ นี่นะครับเป็น เจ็ดเจ็ดที่สอง กองใหญ่นะครับ ส่วนเกียร์กับท้ายเป็น ซี ห้า นะครับผม นี่ครับสภาพเดิมๆเกียร์แน่นครับ เฟืองท้ายดี ชุดคันหน้ายังเป็น คอม้านะครับเป็นของเดิมจากนอกเลยครับ สภาพสวยๆ นี่นะครับผมให้ดูตัวรถ เป็นที่สองกองใหญ่อันนี้หัวไม่กลับนะฮะ นี่แบบนี้เลย รถสวยพร้อมใช้เลยนะครับไปเติมน้ำมันใช้งานได้เลย นี่ ให้ดูความหล่อนะครับ จะดู smart ดูสปอร์ตนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ตามคลิปเลยนะครับผมเป็นตัวรถแล้วก็ ผานสาม พี ที ชัยมอเตอร์เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนครับ ไม่ต้องอะไรเยอะครับคันนี้ สีเดิมๆครับสีสันชุดสีเดิมๆ เดี๋ยวผมพา ชมด้านท้ายซะหน่อยนะ ครับ นี่นะครับ เป็น หูลากซ้ายนะครับ ฝาไฮไม่แตกนะฮะ ฝาไฮ ซี เจ็ด หูลาก ผมเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับผานของ พี ที ชัยมอเตอร์นะครับ พี ที ชัยมอเตอร์ โครงเต็มๆสวยๆเลยครับใบก็ประมาณยี่สิบห้านิ้วนะครับ ลูกปืนแน่นนะครับพร้อมใช้งานได้เลย นี่นะ โครงสวยเลยครับ โครงสวยเลย นี่นะ ให้ดู หูลากสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝาไฮไม่มีแตกไม่มีรัดมานะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับนี่ติดดับเครื่องยกผ่านทิ้งไว้ ไม่ลั่นไม่ร่วงนะฮะ ก็สวยพร้อมใช้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ยังอยู่ด้านในอยู่นะครับยังเป็นของเดิมๆที่มาจากนอกนะฮะ ครับคันนี้เปิดขายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เช่นเคยครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับสำหรับใครที่สะดวกในการซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับ รถคันนี้จัดได้ประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะครับผมให้ประมาณคร่าวๆไว้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู รถ เดินหน้าถอยหลังนะครับวิ่งให้ให้ดูให้ฟังเสียง สักหน่อยนะครับจะได้รู้เฟืองรู้เกียร์เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์ไม่หลุดไม่เด้งนะครับเครื่องยนต์ดีครับไม่มีไอ สักครู่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูระบบของรถนะครับ นี่นะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเบานะครับ เดี๋ยวดูไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ นี่นะครับไฮดรอลิกดีนะครับคันนี้ไฮดรอลิกดี โอเคครับเดี๋ยวเรา ดูรถวิ่งให้ดูนะครับ ห้าวๆเลยนะครับคันนี้สภาพห้าวๆเลยไปถึงเติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับผม ขับง่ายนะครับคันนี้พวงมาลัยเบาห้าวๆเลยครับผมสภาพพร้อมใช้งานเลยฮะ ครับผมเจ็ดเจ็ดที่สองกองใหญ่ครับราคาสองแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวรถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ไปพร้อมกับผานสาม พี ที ใช้มอเตอร์นะครับสภาพสวยๆพร้อมใช้นี่นะครับพวงหล่อๆแบบนี้เลย ครับ ใครที่สนใจ รถนะครับมาทดลองขับได้ที่บ้านพรหมประชาสรรค์ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ บ้านพรหมประชาสรรค์ ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่งครับศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่งครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดนะครับ นี่ครับชัดเจนทุกรายละเอียด สำหรับใครที่มาไม่ถูกนะครับให้ พิมพ์คำว่าจักรพงษ์รถไถฟอร์ดใน Google Map ได้เลยครับจะมาจะพาท่านมายังจุดนี้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นครับ เจ็ดเจ็ดที่สองกองใหญ่นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ